วันนี้ทริปของเรานะคะ เริ่มต้นจากโรงแรม Double Tree by Hilton ปราสาทโอซาก้าในเมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนี่แหละค่ะ เดี๋ยวตามพวกเราไปนะคะว่าวันนี้เราจะเดินชมเมืองหรือไปเที่ยวส่วนไหนของโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ตามพวกเราไปค่ะ เดินมาจากฝั่งด้านโน้นนะคะ โรงแรม Double Tree by Hilton แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนี่ค่ะ ชื่อโรงเรียนนะคะ ไม่รู้อ่านออกเสียงว่ายังไงนะคะ เป็นโรงเรียนค่ะ เรามองลงมาจากห้องพักของพวกเรา ก็เห็นมีนักเรียนที่เขาอยู่ในบริเวณโรงเรียนทำกิจกรรมต่างๆ หรือออกกำลังกายเล่นกีฬาอะไรประมาณนี้นะคะ ดูข้างทางนะคะ เป็นทางเดินหรือทางจักรยาน ส่วนตรงนี้เป็นสะพานทางเดินขึ้นไปก็มีป้ายเขียนบอกนะคะ ห้ามนำจักรยานหรือห้ามขี่จักรยานขึ้นไป แต่จูงได้หรือเปล่าเนี่ยนะคะ น่าจะจูงขึ้นสะพานนี้ได้ นะคะเดินขึ้นไปชม วิวบนสะพานนี้ว่าเป็นยังไงนะคะ ขึ้นสะพานมานะคะ สะพานข้ามลำน้ำตรงนี้ ค่ะ มองไปก็มีตึกสูงเหมือนเป็นคอนโดมิเนียมอะไรประมาณนี้นะคะ เครื่องบินไม่รู้ไปจากไหน สนามบินอะไร นะคะมองไปฝั่งนี้ก็เห็นเป็นสะพาน นะคะ สะพานข้ามแม่น้ำ ฝั่งนี้ก็เป็นถนนค่ะ ดูค่ะ รถไฟขบวนยาวเลยนะคะ แล้วก็มองลงไป เป็นสะพานเป็นถนนข้ามแม่น้ำ ตรงนี้ก็เป็นสะพานทางเดินข้ามแม่น้ำไปฝั่งโน้นนะคะ ดู มองมาด้านนี้ก็จะเป็นโรงแรม Double Tree by Hilton ที่พวกเราพักนี่แหละค่ะ มองขึ้นไป 20 ชั้นนะคะ เราพักอยู่ที่ ห้องพักบนชั้น 20 ของโรงแรมนี้ ชมวิวมาเรื่อยๆนะคะ บนสะพานทางข้ามแม่น้ำ มองมาด้านนี้ ฝั่งนี้ค่ะ มองย้อนขึ้นไปด้านโน้น เห็นเป็นปราสาทโอซาก้านะคะ ไปเดี๋ยวเราเดินไปฝั่งโน้นกันว่าจะเป็นยังไงนะย้อนมาฝั่งนี้นะคะ มองไปเห็นปราสาทโอซาก้าตั้งตระหง่านอยู่ด้านโน้น ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เดินมาจากฝั่งโรงแรม Double Tree by Hilton ตรงนี้นะคะ เดินลงมานิดหน่อย ตามถนนมาตรงเนี้ย ก็จะเห็นเป็นทางเข้าไปยังบริเวณของปราสาทโอซาก้านะคะ แล้วเขาก็มีแผนผัง นะคะ ให้ดูว่าเป็นยังไงอะไรอยู่ที่ไหนนะคะมาเรื่อยๆนะคะ ชมต้นไม้ใบหญ้าเขียวขจีเต็มไปหมดเลย ฝั่งด้านโน้น เหมือนเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะคะ เหมือนคลองน้ำหรืออ่างเก็บน้ำอยู่รอบๆกับปราสาทเก่าแห่งเนี้ย นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเป็นก้อนหินเหมือนเขื่อนอะไรประมาณเนี้ย ว้าวดูค่ะ ไม่รู้อายุกี่ร้อยกี่พันปีมาแล้วนะคะ ถึงตรงนี้มีทั้งแผนที่มีทั้งป้ายเขียนบอกทางนะคะ มีลูกศรชี้บอกทางไปเรื่อยๆ ก็มีนักท่องเที่ยวเดินผ่านไปผ่านมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ตรงนี้มีโฆษณาอะไรบ้าง มีปราสาทมีนั่งเรือชม บริเวณนี้หรือเปล่าคะ ค่ะ ส่วนทางด้านนี้ ว้าว สวยงามค่ะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ ตามลูกศรชี้บอกทางเดินเข้าไปยังตัวปราสาท มองย้อนขึ้นไปก็เห็นอาคารของโรงแรม DoubleTree by Hilton ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็มีรถรางนี่ค่ะ ว้าว นั่งชมบริเวณปราสาทโอซาก้าค่ะ นี่นะคะ เดินมาฝั่งนี้นะคะในส่วนบริเวณของรอบๆปราสาทโอซาก้าแล้วก็จะมีร้านสะดวกซื้อแต่ตรงนั้นเหมือนตู้ขาย คือซื้อขายด้วยตัวเองนะคะอยู่ฝั่งโน้นแล้วก็มีห้องขายบัตรขายตั๋ว นะคะเป็นรถที่พาชมบริเวณนี้นะคะ ขับไปขับมาชมรอบๆบริเวณทั่วๆรอบๆของปราสาทโอซาก้านี่แหละค่ะถ้าใครอยากเดินก็เดินได้นะคะหรือถ้าใครไม่อยากเดินก็นั่งรถชมแบบนี้ค่ะ นี่นะคะโอ้รถสีชมพูน่ารักเลยนะคะเราจะเดินเข้าไปภายใน บริเวณใกล้ๆตัวปราสาทนะคะ ตรงนี้เขาห้ามปั่นจักรยานเข้าไปนะคะถ้าใครมีจักรยานก็จูงเอาหรือว่าเป็นคนเดินค่ะเป็นสะพานข้ามไปยัง ตัวปราสาทฝั่งโน้นนะคะเราเดินข้ามสะพานไปชมที่ใกล้ๆปราสาทนะคะ ดูบริเวณรอบๆก็จะมีคลองน้ำมีหนองน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็ รถรางหรือรถ ที่พาชมก็เริ่มออกแล้วนะคะ ขบวนนี้เวลานี้ไปแล้วนะคะส่วนนักท่องเที่ยวอื่นๆบางส่วนก็เดินชมแล้วก็เดินถ่ายรูปกันไปเรื่อยๆแต่สังเกตดูแล้วนักท่องเที่ยวก็ไม่ได้หนาแน่นไม่ได้คับคั่งมากมายนะคะมาส่วนนี้ค่ะ มองไปก็จะเห็นท่าเรือโอ้ยตอนนี้ผู้โดยสารลงเรือเต็มลำแล้วค่ะ แล้วก็มองไปตึกสูงๆตรงนั้นเป็นโรงแรม Double Tree by Hilton ใกล้ๆกับปราสาทโอซาก้านี่แหละค่ะ มองมาด้านนี้ สะพานเริ่มต้นที่พวกเราเดินขึ้นมานะคะ